ลูกหลานเขากำลังมีตังคอยจังได้มาพอเอ้ย ลูกหลาน
ลูกได้เต้าได้หลายๆคืนก็เก่า
อืมให้ได้หลายกว่าเก่าตัว
อืม ได้หลายแล้วจนกระเด็นน่ะ
หลายล่ะ เรียนเส้นนาแล้วนะบอกว่า
อืมแน่นอนเลย คำมาคำพู มันนั้นเขาจังเอาจานเขาพายใส่ให้เราก็ได้แล้ว
อันนี้
ฮะ
ได้เอาหลอดมาบ่ล่ะยาย
อันนี้ไว้ถวายเจ้าของ
มา
ผลไม้นี่ไว้ถวายเจ้าของติ
หมอของหวานตัวนั้น
เอาแม่ก็ยังว่ายังยังอยู่เด้อยังว่า
ของหวาน เก็บมากก็ต้องเอาลงมาเหมือนตัว
ขาดอยู่อย่างเดียวคือขาดพญาทหารเดี๋ยวสิเอามาใหม่
โอ้โหเดี๋ยวไปมาบนบ้านมากไปก็ไปเป็นทางปลาตัวนั้น
อันนี้หัวหมูสองไก่สองผลไม้เก้าอย่าง น้ำคาวหวาน เราก็สองไหพุ่นนั่นน่ะ ของหวานอีก
น้ำแดงอีกสองไหใหญ่
อืม
โอ้ก็ได้มีดาบใหญ่เนี่ย
ฮะ
ก็ได้มีดาบใหญ่
ใช้มีดาบ
เฮ้ยไปต้องห่วงเลย
ข่อยคือเหลียวบ่เห็น
ขึ้นแม่
โอ้หุ่น มีดาบ อืมผู้ใด
มามามาแตงหนึ่งมันจะไปย่างเซินหยังอยู่พุ่น
เจะของมาเป็นผู้แต่งที่ละลูก
เอาไก่ใส่จานไว้ให้ตัวเร็ว
เออ
เฮ็ดได้ไหม
อืมเฮ็ดบ่เป็น
เอาไก่น่ะนะกับหัวหมูน่ะใส่
เอาออก
แม่มันบ่มีหม้องขึ้น
ขึ้นได้อยู่ได้หรอ
แม่ก็เบิ่งโตข่อยแหน่
อีพ่อก็เก็บของขึ้นแล้วมันสิเป็นหยัง
ก็อีพ่ออยู่แต่แต่แต่ของนี่ก็เต็มอยู่ข่อยสิขึ้นไปหม้องใด อืมอะย่าล่ะเฮ็ดโลดเออ ใส่ <laughs> ย่าใส่ลูกไผ่นะ อันนี้เราทำการบนไว้เนิ่นนานมากแล้ว
เอาหยังใส่หยังแน่น
<laughs> ฮะ อันนี้เราทำการบนไว้เนิ่นนานมากแล้วตั้งแต่ปีหกหก
มึงพอ เฮ็ดมาจังสี่บักอย่างงามเลยล่ะเราบ่ได้หากระดูกงาม
เราเพิ่งได้มาทำการไหว้ปีหกแปดนะคะทุกคน
เนาะเบิ่งแหน่เท่มาจังว่า ถ้าแถมาให้เราอย่างดีเด้
เพราะว่า งานนั้นมันได้ก็อยู่ก็จริงแต่ว่ามันได้ไม่หมด
จิบเข้าไป
ได้ไม่ครบ แต่เราก็ต้องมีสัจจะนะคะทุกคน
เฮ็ดทันสมัยเด้อย่าพอครูเอ้ยเบิ่งทั่ว
อืม ถั่ว
ลูกหลานเฮ็ดให้ทันสมัยเลยเห็นบ่อย่างเท่เลย
เออหัวหมูถั่ว อืม
เออเพิ่นน่ะเอ้ยงามคือหยังนี่
สองหัวงามพุดอ่ะ
งามได้ล่ะเนาะพอ
อืม
เห็นบ่
ต้องไปนั่งแทะยาก
เออแล้ววัน
กินง่ายๆ
แน่ลืมเจียวจัง
อีแม่สับมาบ่หรือว่ายายสับ
แม่ซื้อแบบนี้มาเลย
อ๋อแม่ซื้อแบบนี้มาเลยติ
เอาแบบลูกคู่
อืม
ใส่ละจานเข้ามาละสินี่เด้ จานเข้าคนมันเขาจังเอา
ความเชื่อของบ้านเรา
อันนี้ดอก
นะคะทุกคน
เอาดอก
โอ้ขอสะวันอันนี้
เอ๊ะ
ปูไปพุ่นละ
นี่ขึ้นมาถวายเพิ่นแม่นี่แม่
เดี๋ยวจัดมันแล้วกันเนี่ย
แต่หมู่เจ้าสามคนนี่ก็เต็มแล้ว
ข้อยก็บอกว่า
นี่แม่ขึ้นมาทั้งแม่ทั้งนั้น ปีนขึ้นทั้งนั้นเก็บของขึ้นไปแม่
บ่บ่บ่ขึ้นมาแล้ว
ละย่านฮอดพ่อใหญ่ปู่บ่
บ่ได้ย้าน มันขึ้นบ่ได้หยังวะ
ปีนก็ปีนขึ้นทั้งนั้นแล้วก็ไปจัดของขึ้นไปหันว่าแล้วมาไหว้แล้วจุดธูปจุดเทียนพ่อใหญ่ว่าว่า โอ้ตัวนี้มันน่ะอยากเล่นเลย
บอกงามหน่วยดำนะเขาบอกนั่นน่ะ แล้วบ่เดี๋ยวเห็นหน่วยดำ นี่ขึ้น ขึ้นมะพร้าว
อืม ตัว